สวัสดีครับ สำหรับเรื่องราวของอเมริกันเกมวันนี้ที่จะเล่าสู่กันฟังนี้ก็เป็นโปรแกรมการถ่ายทอดสดสำหรับ NFL สัปดาห์ที่ สอง ในช่วงของสุดสัปดาห์ที่จะถึงนะครับ ซึ่งก็คู่แรกแน่นอนเช้าวันศุกร์นี้เราจะได้ดูเกมระหว่าง Buffalo Bills นะครับไปเยือน Miami Dolphins ถือว่าเป็นศึกใหญ่ของทาง เอ เอฟ ซี ตะวันออกตั้งแต่แรกเลย ทั้งสองฝ่ายชนะกันมาในแบบที่ไม่ค่อยน่าประทับใจ Buffalo Bills เองก็เกือบแย่นะครับ ตกเป็นรองคาร์ดินัลไปก่อน แล้วก็ใช้เกมบุกนั้นบทกลับมาได้ ขณะที่ Miami Dolphins เองก็เกือบแย่เหมือนกันนะครับ ในการสู้กับ Jaguars แต่ก็สามารถใช้การ comeback แล้วก็ฟอร์มของทัวอาทากาเวลัวซึ่งนัดที่แล้วนั้นขว้างไปถึง สามร้อยสามสิบแปด หลาแล้วครับ ตอนนี้ที่ผมเช็คแฮนดิแคปดูเนี่ยถือว่าสูสีกันมาก ดอลฟินเป็นเจ้าบ้านแต่ต่ออยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลความหมายก็คือไม่ได้เหนือกว่าอาจจะเป็นรองนิดๆด้วยซ้ำไป เพราะว่าถ้าสองทีมฝีมือเท่ากันนะครับ ทีมเจ้าบ้านเนี่ยจะต้องเหนือกว่าอยู่ที่ประมาณ สาม คะแนน ส่วนในคู่เที่ยงคืนเนี่ยถือว่าเป็นศึก น่าสนใจ เพราะว่า Tampa Bay Buccaneers ตั้งแต่ได้เบเกอร์เมฟิลด์มานะครับ ฟอร์มดูดีตั้งแต่ปีที่แล้วเลย แล้วนัดที่แล้วนี่เมฟิลด์ขว้างไปถึง สี่ ทัชดาวน์นะครับ ที่ทำให้บัคคาเนียนั้นประสบชัยชนะ จะมาเยือนดีทรอยต์ไลออนซึ่งในเกมแรกนั้นก็คือจับนะครับ กว่าที่จะกินแต้มต่อแล้วก็คว้าชัยชนะใส่ แอล เอ Ram ได้ ก็คู่นี้ ทาง Detroit Lions เหนือกว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ด แต้มด้วยกันนะครับ ส่วนคู่ของเช้าวันจันทร์ก็จะเป็นศึกที่น่าสนใจตรงที่ว่าเราจะได้ดูฟอร์มของ Caleb Williams นะครับ เป็นเขาเรียกว่า quarterback ดาวรุ่งชนกันแหละ Caleb Williams ในเกมแรกกับทาง Chicago Bears นั้น เกมบุกไม่มีแต้มเลยนะครับ แต่กลับคว้าชัยชนะได้สำเร็จอ่ะก็เลยทำให้พวกเขาเองเปิดซีซั่นได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ Caleb Williams เองซึ่งมันยังเป็น rookie เนี่ยประสบชัยชนะได้สำเร็จ จะมาเยือน ซี เจ Stroud นะครับ quarterback ของทาง Houston Texans ซึ่งในนัดที่แล้วนั้น Stroud นั้นขว้างไปสองทัชดาวน์ Houston Texans ก็ชนะมาด้วย ล่าสุดตอนนี้ทาง Houston Texans นั้นเหนือกว่าอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า แต้มด้วยกัน ก็ถือว่า เป็นทีมที่ถูกมองว่าปีนี้มีโอกาสจะเป็นหนึ่งในทีมม้ามืดนะครับ Houston Texans เพียงแต่ว่าผลงานโดยภาพรวมนั้น นัดแรกเนี่ยแม้ว่าจะชนะแต่ก็เจ๊งแต้มใส่ Indianapolis Colts มานะครับ ปิดท้ายสัปดาห์เนี่ยเช้าวันอังคารตอน เจ็ดโมงสิบห้า นาทีครับ Atlanta Falcons จะไปเยือน Philadelphia Eagles คู่นี้ Falcons นั้นเป็นทีมเดียวที่จะออกทีวีแล้วแพ้มานะครับ โดยนัดที่แล้วนี่ขี้เหร่มากๆครับ ไปโดนทาง Pittsburgh Steelers นั้นเล่นงานคาบ้านมา สิบแปดต่อ สิบ ขณะที่ Philadelphia Eagles เองนั้นเล่นที่ประเทศบราซิลนะครับ แล้วก็เอาชนะทาง Green Bay Packers ได้อย่างสะเด็ดน้ำทีเดียว ก็เลยทำให้ตอนนี้ทาง Jalen Hurts เอง ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งละ เพียงแต่มันต้องฟอร์มดีขึ้นน่ะไม่ใช่ไปโดนสอง intercept อย่างในเกมที่ผ่านมา คู่นี้เนี่ย Eagles ถูกมองว่าเหนือกว่า Falcon อยู่เพียงแค่ หกจุดห้า แต้มนะครับ จริงๆแล้วผมยังนึกว่าคู่นี้มันจะต้องสักประมาณ เจ็ดจุดห้า ด้วยซ้ำไป แต่เป็นว่านั่นคือ สี่ คู่ทั้งหมดนะครับ ที่เราจะได้ดูเกมถ่ายทอดสดทาง NFL สัปดาห์ที่ สอง ก็นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับอเมริกันเกมในสัปดาห์นี้และก็วันนี้นะครับ เพื่อต้อนรับการกลับมาของศึก NFL คนชนคนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นในกลุ่มของไทซอนโซน ลุ้นฟรีบวก NFL ของแท้ทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน